อำเภอขอนอำเภออำเภอจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ฤดูกาลเปลี่ยนไปรักษาสุขภาพเด้อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บุตรสกรนะ
ขอบคุณจ้าเขาตกบ่ได้แม่นดอกเพิ่นบอกอ้าย
โอ้นี่หายไปแล้ว จะเลยยืนจุดถูกจุดถูกกับท่านแต่ใหม่อยู่โอ้ไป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 
เป็นน้ำเป็นน้ำเบียร์ออกมาเจ้าว่าออกมายัง
เออ
ฝนมาตกออกมาหากินแมงเมา
อ๋อ โอ้ยน้องมีคนสวย
มันมีคนสวยไม่ดีเจอกันอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์
อ่านคอมเมนต์อันนี้นะอันนี้
บ่บ่บ่แม่นคอมเมนต์คอมเมนต์ใดอั่นที่แม่คิดตัวก็สิบ่อ่านนะครับแม่นี่คิดตัวแม่น้องบี
อ๋อ เว้ย หนักหัวบ่น้องบีบ่จ้าแต่ว่าปวดหัวน้ำห่วงค่ะค่ะ
เอามาหอดคือใส่รถแท้ ยังสิล่ะพี่น้องมีแต่คนฮักมาหอดกันมีแต่คน
เนาะ
มาหยอกมากัดโลดตัว
น่ารักขอบคุณค่ะ
บ่แม่นเพิ่นว่าพี่เพิ่นว่า
น่ารักนางเอกน้อย นางเอกน้อยเนาะ
สรุปซื้อหน่อยหรือซื้อบี
ซึกน้องบีน้อยนะ พ่อพาเลี้ยงจ้า
เนี่ยบีหน่อย
พ่อพาเลี้ยงพ่อพาเลี้ยง
ออกจากในละสิพาเท่าหัว
อะไร
อยู่มาจากบาทอยู่มือนึง ยาเท่าซะละ
เมื่อวานนักดนตรีกลางเต็นท์ฝนก็ตกมื้อนี้บ่กางเต็นท์ฝนตก
เมื่อนี้เลย ฝนตก บูหนูบีสวยมากโอ้ยอยู่ซื่อๆเนี่ยเพิ่นย่องก็อยู่ซื่อๆอย่าสูบปานนั้น
ไปกับบ่เครื่องสำอางเลย
มันเอเล่อยู่ ไปตอนยังแต่งหาได้อยู่
ไฟก็จังไฟนี่เลย
มันบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ
บ่มันเป็นสีนี่ไหม
เขาต้องแต่งสีใดซะ
เอา
เอาต้องแต่งสีใด
อันนี้มันขาว
ต้องแต่งออกเหลืองบ่ เอาแล้วแต่คนแล้วแต่คนมัก อ้ายบัดคันไฟเหลืองเหลืองเขาแต่งออกไปมันหนามันมันสิออกมันแล้วแต่คนชินกับหน้าแหมบีก็สิอยู่นี่มาโดนเนาะก็สิ
บ่รู้ อ้วนเหรอ
พี่โบหล่อไหมน้องบี
หล่อค่ะ
เอาดีๆ
เอา หล่อค่ะ
น้องบีสวยเด้อ
ขอบคุณ
สวยเด้อ
ว่าน้องบีร้ายน้องบีสวย
น้องบีสวยเด้อ
พ่อโบ
บ
พ่อโบี
เศร้าเนี่ย
ฮะ
เอา สวัสดีฮะ
เศร้าแล้ว น้องบีมีแฟนยังคะ ใช่แล้วน้องบีมีแฟนยังคะยังค่ะ
โสดสนิท พี่ครับโสดสนิทสิทธิ์ลง
ฮะ ขอบพระคุณแล้ว
เอาล่าเริ่มล่าหรอบอกขอบพระคุณแล้วก็ล่า
เลอ จังเสียโอ้ยแปรงฟันแล้ว
แกงเยี่ยวะ
เอา
เอาบ่ขึ้นติ นี่ไหมบ่ขึ้นร้องติ
เอาบีขึ้น คนที่สามคุณ
โอ้หลายเพลง
ไปแล้วนะ
ต้องขึ้นพร้อมกันน้องบีขึ้นเพลงโชว์แรกแล้วนะครับพี่น้อง น้องบีสวยครับอุ้ยดีมากคนคือเบื้องหลายแต่คนเบื้องหยังเพิ่นเห็นนั่นเหลื่อมๆนี่บ่จ้าเพิ่นก็เลยมาเบิ่งว่ามันใส่หยังซะเด้
มีสวย บ่กล้าออกบ่กล้าออกไปข้างนอกอะ
ไปหยัง
ฝนมันตกเลย
ดอกไม้ซาเบิดบ่
บ่เอาหัวคือเบี้ยว เบี้ยวบ่ไอ้
บ่มันเป็นน้ำกล่องหรือเปล่า
ไม่เป็นยัง อ๋อ
เพิ่นเพิ่นกำลังคุ้มของอยู่
บ่กล้าเต้นดอก อ๋อไอ้คือบ่หันไป
เต้นอยู่ไกลกันบ่
นี่นั่งอยู่ข้างหลัง
โอ้ก็สินี่คักนี่แน่แล้วเถอะเว้ย
เอาไอ้ถามเนาะ ไอ้เต้า ไอ้เต้า
โอ้น่ารักจังเลย
น่ารักเหมือนกันชอบจังเลย
มีหน่อยตัวซื่อๆแล้วเว้าหยอก
ไม่เคยเห็นบีใส่แบบนี้เลยไม่ไปดูเลย
โอ้ย
สวยมากเต็มหัวเลยอะบี หนักไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเอ็นข้อพึ่งแล้วตอนนี้
สู้สู้ สู้สู้
เพิ่นถือของอยู่
อ๋อ
นิดหน่อยค่ะแต่ว่าหัวยุงสิแล้วตอนนี้
เออเอามันมันคือเบี้ยวอยู่ดีดิ เห็นไหม
สวยหรอค่ะ
ไม่เป็นยังหรอก
ราคามันบ่กลางเท่าใด
อ่ะดีจ้า โอ้ยไอ้คือรอเท่อะ
เวลาเรียนมันก็ยังจ้างมัน
อย่ามาย่วงคนสวน
เออ
ครับมัน
<laughs> เกิดเพื่ออาแบวแท้อยากใส่ให้
พี่อยากพูดไอ้ลองกันนะ
กลางมัน ไว้ตกบ่ตกมันก็สิบ่เป็นหยังมันบ่ทันปรุงเลย
เออนั่นดนตรีมันบ่กลางมันย่ำพอเล่นไปไปสิได้หยุดซะแล้วเนาะ
นี่ดิหยุดแล้วนี่ฮอดยามเด่นอาคาที่มันกำลังกลาง
นั่นแล้ว
ข้อกลางแล้วว่ามีบทเดียวเป็น
เออกลางไว้มันดีกว่าบ่กลางเด้
อุ้ยสามร้อยแล้ว ถ้าถึงห้าร้อยพี่โบจะโอนเงินให้หนูพันหนึ่งค่ะ
เอาคือเว้าดีแท้ หากินจั่งซี้ติ
เวลามันพอดีพอดีพอดีเป๊ะๆ
แท็กซี่แล้วเนาะ
โอนให้ก็โอนให้อ้ายซะเนาะ
<laughs> อ้าวมาที่พี่อยากพูด ร้านไอกินกาแฟมาเลยจากช่อง
เพราะอันนี้สิต้มกินถ้าหาคลิปมันร้อนซะก่อน มื้อที่ว่าลำโพงอะมื้อที่ว่ามอนิเตอร์เรามีปัญหานั่นร้องก็บ่ออกเบื่อมาแสดงว่าร้องถูกคีย์บ่ถูกคีย์
เมื่อย ลองไปกับเมื่อย
เป็นพ่อพึ่ง
ห้องว่าสันนี่ก็ซ้ำเก่า
นั่น
โอ้ยบ่มีฝนแล้วแต่อุ้ยบ่มีฝนพะนะไอเบื่อบ่หัน
แล้วปล่อยมันติ
ในช่องนั่นไหม เห็นบ่เห็นฝนบ่
อุ้ยมันก็แนมบ่เห็นล่ะสูคนละมุม
เอานี่เออแม่น เออว่ะ ตกแห้งอยู่ดิ
คนสิบ่หนีก่อนเราติงานงานฟรีทางหน้าน่ะ
แห้งจ้ะพี่หญิง ไฟมันสะท้อนเนาะ <laughs> เอามาที่
นี่เคยมานั่งเต้นไงบ่ เคยนั่งเต้นบ่
บ่
โอ้มามามาเต้นเท่ากันเนาะตอนแรก
อืม เย่ เย่อ๋อเย่เย่พะนะอุ้ยอ่านจังเลยคือแบบเย่ เย่ แต่เงินพันหนึ่งอีหลีล่ะ ใกล้แล้วใกล้หาร้อย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้จะได้ก็บ่ให้ โอ้เองเออเองว่าซั่นจังได๋บางคนดวงหาเราเอาเงินพันหนึ่งพะนะ ตอนนี้เร็วๆอยู่แล้วครับผม
ให้คนไปคนมาได้หมดเลย
ฮะ
ที่ซื้อมาตั้งเยอะเลยนะคนมาขอ
มันสิขางขึ้นเลยเนาะ
เมียนมันเอาเนาะ
เอาเนี่ยนอนน้ำฝนตก
คันว่าพยากรณ์อากาศโลด สวัสดีคนสวยคนหล่อขอบคุณครับ บ่ได้เด้นี่ มันต้องกลางอยู่แล้วเนาะ มีอยู่ครับ เอา เอาพีบี เอาให้พีบีนะว่าซั่น หลงมักหลงเชื่อโอ้ยกาว ให้แต่ห้องน้ำอยู่ไกลเนาะแต่ว่าล็อกบ่ได้ห้องน้ำก็ได้
โอ้ยห้องน้ำประตูอ่อนพี่อย่างนี้อยู่เนี่ยก็โยกเยกเยก
ลมพัดมาจนอาซา
ตอนผู้บีอาบน้ำยามแรงอ่ะเขาจะบินโดรน เฝ้าเรียนออกจากห้องน้ำญาติเห็น
เขาถ่ายลงมาในห้องน้ำด้วยบ่เขาก็สิถ่ายอยู่
เอาบินโดรนมันก็จะเห็นมุมกว้างไงก็จะเห็นอีหนึ่งกำลังสาวสาว
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็บ่โดดคุณไปอยู่ในไหโลด
แต่ว่ามีใส่สีอาบอยู่มันบ่ จ้ะ ฟังท่ามคุณจ้ะ อู้
ห้องน้ำสังกะสีตะกี้ซอยก็ไปรถบัสเด้แต่อยู่พุ่นแต่อยู่สาวน้อย มื้อใดคันห้องน้ำบ่พอกันคันมื้อใดเฮาฟ้าวเฮาก็หิ้วคู่ตักใส่คู่หนึ่งแล้วก็ไปไปหานำพุ่มไม้เอาเด้บ่อาบน้ำโล่งโจ้งจังซี้นะ
อาจจะมุมี
หานำพุ่มไม้
นั่งอาบเอาดอยเดี๋ยวใส่สินอาบได้ใส่สังกะสี
แม่นอยู่ บ่มันเอาดอกอะแบบกลางโล่งแจ้งก็บ่อาบถือไปนำก็บ่พุ่มไม้แรงที่มันมียังยังว่าบังบ่ให้คนเห็นย่างไปย่างมาเห็นอยู่น่ะ ชอบน้องโบน้องแจนตอนรับไม่ขอบคุณครับ
จากนอนแล้ว
หนักหัวบ่นี่พะนะ
บ้านอาจ้า
มันมันเป็นมันเบาอยู่ครับบ่แม่นแบบ
จ้ามันแบบซุปปรุบเอา
เหล็กแบบตัน ยามหนาวนี่ไปรถบัสนี่สำบายนอนบ่อยากลง ค่อยเบรกเอาติ
มันเห็นเลยถ้ามันตก ชุดแดนเซอร์แห้งเหม็นเลย
เนาะ
ถึงคนแห้งเหม็น
กำลังสีเศร้าอาบติ
มื้อนี้เพิ่งสร้างหัวดีอีกแล้ว
เวลาที่หมอลำไม่ได้มาแสดงได้ไหม
ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายนะคะพ่อ
พ้อกันพ้อกันใหม่ ไล่หน้ากับน้องบีบุษกรกลุ่มปิด
โอ้ย
คนก็ได้พี่น้อง สวัสดีน้องบีน้องโบสวัสดีครับแม่อีกหน่อยก็สวยแท้น้องบีไปแล้วครับ การะเกดมานั่งเฝ้าพ่อ การะเกดมาเฝ้าพ่อการะเกดว่าหลบฝนครับว่าฝนตก มันเตรียมขึ้นห้าง ที่สระแก้วครับ ดีนะอยู่ในไต่ อยู่เต็นท์ใหญ่แม่นครับแม่ แต่ว่าเต็นท์ใหญ่กันยามยามตกไม่แห้งก็ตะย้านอยู่กับน้ำมัน น้ำมันขังอยู่ในเต็นท์อันนี้แหมแล้วมันก็เป็นปุ่งน้ำจังซี้ มาแล้ว เอ เอส แม่นมันมีเกือบทุกอันเลยเดะ มีเกือบทุกหม้องเลย พัทยาทำท่าจะตกไม่ตกค่ะ
เอาละพี่น้องครับความสุขและความบันเทิงบนเวทีคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยร่วมกับ ซี ซี พี จากระเบียบวิไลเสกปุ๋ยใส่เงินยิ่งตายเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุดดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อย
แม่นครับต้องอยู่อยู่จนพู้นล่ะ บ่ได้เตรียม อยู่เต็นท์ใหญ่ปกติครับ สวัสดีครับ ผู้สาวหนาวมาเนี่ยมาฮะ สาแก้วฝั่งอำเภอวัฒนครไม่มีฝนเลยน้องโบอันนี้ฝั่งทางอำเภอเขาฉกรรจ์ครับ สวัสดีครับเจต้อมเอาหนังฟังด้วยขอบคุณครับ ทั้งได้ตลอด ย่างกายอยู่เบิดมือเบิดคืน ฝนตก ฝนกระเดย มาพ่อให้หมอลำ บุรีรัมย์ให้กำลังใจขอบคุณครับคุณสุวรรณ เครื่องกาแฟจะเกี่ยวอีกกันพี่น้อง